หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ ใช้สิทธิร้องเรียนไม่เพียงเพื่อตัวท่าน แต่เพื่อส่วนรวม ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังรับฟังรายการผู้ตรวจการแผ่นดินพบประชาชน
เอานะ ป้องเจอแล้ว ป้องมาเลย ป้อง
ความไม่เป็นธรรม ทำร้ายจิตใจ ทำลายความสามัคคี ไม่เป็นมรดกที่ดีที่จะตกทอดถึงลูกหลาน หากไม่ได้รับความเป็นธรรม ใช้สิทธิร้องเรียนไม่เพียงเพื่อตัวท่าน แต่เพื่อส่วนรวม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการผู้ตรวจการแผ่นดินพบประชาชน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง รัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันศุกร์ช่วงสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งหลังข่าวต้นชั่วโมงนะคะ กับผู้ตรวจการแผ่นดินพบประชาชน มีทั้งภารกิจของผู้ตรวจการแผ่นดิน มีทั้งกรณีศึกษาเรื่องร้องเรียนมานำเสนอสลับหมุนเวียนกันไปนะคะ วันนี้ก็จะหยิบยกกรณีศึกษาเรื่องร้องเรียนมาฝากกัน ซึ่งจะได้คุยกับ ทางเจ้าหน้าที่สอบสวนจากสำนักตรวจสอบเรื่องร้องเรียนของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเราอยู่กับคุณวัชการเสาพายนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรื่องร้องเรียนที่นำมาฝากกันนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่าวันนี้นะครับ เรื่องร้องเรียนที่ผมจะนำเสนอวันนี้นี่คือ เป็นเรื่องร้องเรียนที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยอ่ามีการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในกรณีเร่งด่วนให้กับประชาชนนะครับผม ก็จะขอยกตัวอย่างให้สักประมาณ สองถึงสาม เรื่องนะครับ ในวันนี้
ค่ะ งั้นเราเริ่มต้นจากเรื่องแรกแล้วกัน เป็นกรณีเร่งด่วนแสดงว่า ค่อนข้างค่อนข้างจะจบไวใช่ไหมเออ
<laughs> ใช่ครับ ก็คือเป็นลักษณะคือเป็นเรื่องร้องเรียนที่ไม่มีความยุ่งยากซับซ้อนนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มเรื่องแรกกันเลยค่ะ
ครับผมอ่าก่อนที่จะเริ่มเรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวก็จะขอเกริ่นถึงอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินในเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือถ้าประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมจากการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือนอกเหนืออำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือหน่วยงานของรัฐยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ให้ครบถ้วนตามหมวดห้าหน้าที่ของรัฐตามรัฐธรรมนูญ หรือมีกฎหมายกฎ ข้อบังคับ ระเบียบคำสั่ง หรือขั้นตอนการปฏิบัติงานใดๆที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรมแก่ประชาชน หรือเป็นภาระแก่ประชาชนโดยไม่จำเป็นหรือเกินสมควรแก่เหตุ ประชาชนเนี่ยครับสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนมาได้ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ นี่ก็เป็นอำนาจหน้าที่เบื้องต้นนะครับ ที่จะแนะนำในวันนี้เดี๋ยวเข้า ยกตัวอย่างเรื่องร้องเรียนเลยนะครับ ที่เป็นกรณีศึกษานะครับอ่าฮะก็คือการดำเนินการของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยในการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนเร่งด่วนนะครับ ก็คือแนวทางของสำนักงานเนี่ยเมื่อได้รับคำร้องเรียนจากประชาชนผ่านช่องทางการร้องเรียนต่างๆแล้วนะครับ ก็คือจะพิจารณากลั่นกรองคำร้องเรียนเบื้องต้น นะครับ โดยพิจารณาจากประเด็น การร้องเรียนและหน่วยงานผู้ถูกร้องเรียนนะครับ ต้องเป็นประเด็นที่ไม่มีความยุ่งยากซับซ้อน เป็นเรื่องที่หน่วยงานของรัฐที่สามารถดำเนินการแก้ไขปัญหา ร้องเรียนได้โดยทันทีและรวดเร็วนะครับ และภายในขอบเขตหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐนั้นนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่มีความยุ่งยากซับซ้อนกับหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐอื่นในการแก้ไขปัญหา หรือเป็นเรื่องที่สามารถประสานเพื่อแก้ไขปัญหาได้โดยทันทีนะครับ ครับเมื่อพิจารณาคำร้องเรื่องประเด็นเรื่องร้องเรียนแล้วนะครับ ได้อย่างที่ผมกล่าวมาเมื่อข้างต้นเนี้ยนะครับ การแก้ไขปัญหาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนที่ไม่มีความยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ก็คืออ่าแล้วเรามายกตัวอย่างเรื่องร้องเรียนนะครับ เรื่องร้องเรียนเรื่องแรกนะครับ ก็คือในช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ พื้นที่ในกรุงเทพมหานครกับจังหวัดนนทบุรีเนี่ย ฝนตกหนักมากนะครับ ก็มีประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยร้องเรียนเข้ามานะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภานะครับ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้รับเรื่องจากประชาชนในพื้นที่ซอยพิบูลสงคราม ห้า หรือซอยข่อยที่สองนะครับ ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาฝนตกหนัก ในช่วง วันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พฤษภานะครับ ทำให้เกิดน้ำท่วมขังและน้ำเริ่มเน่าเสียนะครับ ก็คือทำให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจำนวน ห้าถึงหก ครัวเรือนเนี่ยไม่สามารถออกจากพื้นที่ที่พักอาศัยได้นะครับ เนื่องจากปัญหาน้ำท่วมขังสูงประมาณ หนึ่งจุดสาม เมตร ซึ่งผู้ร้องเรียนเนี่ยประสงค์ขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินประสานไปยังเทศบาลนครนนทบุรีนะครับ เพื่อช่วยเหลือจัดทำสะพานไม้สำหรับทางเข้าออกภายในซอยพิบูลสงคราม ห้า นะครับ ซึ่งเมื่อได้รับคำร้องแล้วเนี่ยสำนักตรวจสอบเรื่องร้องเรียนนะครับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็ได้ประสานงานเร่งด่วนกับเทศบาลนครนนทบุรีนะครับ เพื่อแจ้งปัญหาให้รับทราบนะครับ และดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมภายในซอยดังกล่าวโดยเร่งด่วนนะครับ ต่อมานะครับภายในวันเดียวกันสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้รับแจ้งจากเทศบาลนครนนทบุรีว่าได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังโดยการสูบน้ำที่ท่วมขังเนี่ยออกจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับ และจัดให้มีการก่อสร้างสะพานไม้เป็นทางเดิน และทางสัญจรเข้าออกที่พักอาศัย เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ตลอดช่วงฤดูฝนเรียบร้อยแล้วครับ คือเมื่อการดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยครับต่อมา เมื่อวันที่สิบเก้านะครับ ทางคณะของเจ้าหน้าที่สอบสวนของสำนักตรวจสอบเรื่องร้องเรียนเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ร่วมกับเทศบาลนครนนท์และผู้นำชุมชนนะครับในพื้นที่เพื่อตรวจสอบผลการดำเนินงานการก่อสร้างสะพานไม้นะครับสำหรับใช้เป็นทางเดินและทางสัญจรให้กับประชาชนในพื้นที่ซอยพิบูลสงครามห้านะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบกับ ผู้ร้องเรียนและก็มารดาของผู้ร้องเรียนด้วยนะครับก็คือได้พบปะพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันนะครับซึ่ง ทางผู้ร้องและก็ทางมารดาของผู้ร้องเรียนเนี่ยมีความพึงพอใจต่อการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนในกรณีเร่งด่วนนะครับและในการนี้ก็คือได้ขอบคุณสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและขอขอบคุณเทศบาลนครนนท์ที่สามารถดำเนินการแก้ไขปัญหา ได้อย่างเร่งด่วนนะครับใช้ระยะเวลาแล้วเสร็จภายในสองวันครับผม
ค่ะ นี่ก็คือเรื่องแรกนะคะ ก็ถือว่า
ครับผม
อันนี้เวลากรณีเร่งด่วนนี้เราก็เร่งในการดำเนินงานกันจริงๆนะคะ ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ซับซ้อนนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องลักษณะแบบนี้นี่ก็มีเข้ามาสู่การร้องเรียนของผู้ตรวจการแผ่นดินค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ
เรามาดูตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งละกัน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเหมือนกันถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ เรื่องที่สองนี่จะเป็นเรื่องประมาณไหนยังไงคะ
ครับผม ครับคือเรื่องที่สองเนี่ยก็เป็นปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเช่นกันนะครับซึ่งทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเราได้มีทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับกรุงเทพมหานครนะครับในการประสานงานเรื่องร้องเรียนนะครับที่ร้องเรียนมายังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเพื่อที่ทางสำนักงานจะได้ประสานงานกับทางกทมนะครับซึ่งกทมเนี่ยก็จะมีสำนักงานเขตที่เป็นหน่วยงานดูแลในพื้นที่นะครับก็เลยมาเข้าตัวอย่างเรื่องนี้เลยเนาะ นะครับคือเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สองก็คือผู้ร้องเรียนเนี่ยแจ้งมาว่าผู้ร้องเรียนเนี่ยพักอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ของเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครนะครับ พบเห็นถนนสาธารณะบริเวณถนนเลียบทางด่วนซอยสุขุมวิทหกสิบสองเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครมีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับทำให้ผู้ใช้เส้นทางสัญจรเนี่ยอาจได้รับอันตรายแก่ร่างกายได้นะครับและในช่วงเวลาฝนตกเนี่ยก็มีน้ำท่วมขัง ซึ่ง รถเวลาสัญจรเนี่ยเมื่อถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยมันก็จะทำให้สภาพถนนทรุดโทรมลงไปอีกนะครับเมื่อสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้รับคำร้องเรื่องร้องเรียนเนี้ยจากผู้ร้องแล้วนะครับ อ่าส่วนตรวจสอบเรื่องร้องเรียนและปฏิบัติการเร่งด่วนนะครับสำนักตรวจสอบเรื่องร้องเรียนนะครับก็ได้ติดต่อประสานงานไปยังหัวหน้าฝ่ายโยธานะครับ ของ อ่าสำนักงานเขตพระโขนงนะครับ อ่าเพื่อแจ้งปัญหาให้หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยรับทราบนะครับและขอให้ดำเนินการตรวจสอบ และแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนนี้ในกรณีเร่งด่วนตามหน้าที่และความรับผิดชอบของสำนักงานเขตพระโขนงนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยภายในสองวันนะครับสำนักงานเขตพระโขนงก็ติดต่อประสานมาทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินแจ้งว่าได้ดำเนินการซ่อมแซมถนนบริเวณดังกล่าวโดยการเทยางมะตอยนะครับและบดอัดผิวถนน เพื่อให้ผู้ใช้เส้นทางสัญจรเนี่ยได้รับความสะดวกในการเดินทางนะครับและก็ไม่มีน้ำท่วมขังนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจากสำนักงานเขตพระโขนงนะครับ แล้วในวันต่อมานะครับ สำนักตรวจสอบเรื่องร้องเรียนเนี่ยก็ได้ ได้พาคณะเจ้าหน้าที่ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้ลงพื้นที่นะครับร่วมกับ เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตพระโขนงนะครับบริเวณ ถนนเลียบทางด่วนบริเวณซอยสุขุมวิทหกสิบสองเขตพระโขนงนะครับเพื่อตรวจสอบนะคะและทราบผลการดำเนินการปัญหาเรื่องร้องเรียนในกรณีดังกล่าวซึ่งทางสำนักงานเขตพระโขนงเนี่ยก็ได้แจ้งว่าได้ดำเนินการซ่อมแซมถนนบริเวณดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับและก็ได้เชิญผู้ร้อง เข้ามาตรวจสอบในบริเวณดังกล่าวด้วยนะครับ ซึ่งกรณีนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาในกรณีเร่งด่วนอีกเคสหนึ่งนะครับในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่เร่งด่วน เพราะฉะนั้นก็จะแบบค่อนข้างจะคุยกันอย่างเรียกว่ากระชับเลยนะคะ เรื่องที่สอง
ใช่ครับ
นะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่รู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษาได้ อาจจะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเนี่ย เออก็คนที่เราให้คำปรึกษาได้เลยก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ ซึ่งก็จะมีช่องทางในการที่จะติดต่อหลายๆช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่ง่ายที่สุดเลยก็คือสายด่วน ผู้ตรวจการแผ่นดิน หนึ่งหกเจ็ดหก โทรในช่วงเวลาราชการนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีแอปพลิเคชันก็ดาวน์โหลดได้ค่ะ ผู้ตรวจการแผ่นดิน ดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันเขาก็จะมีรายละเอียดให้ท่านกรอกแล้วก็ส่งผ่านแอปได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายที่สุดเลยในการที่จะร้องเรียนแต่เนื่องจากว่าเรายังมีเวลาพออยู่นะคะ เราก็สามารถมาเป็นกรณีศึกษาอีกสักเรื่องหนึ่งกรณีเรื่องเร่งด่วนดีไหมคะ ว่าว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
โอ้ยินดีเลยครับคือทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะครับ ในเรื่องกรณีเร่งด่วนเนี่ยคือมันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะครับซึ่งทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเราพิจารณาแล้วว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่เราสามารถประสานงานได้เช่นทางโทรศัพท์นะครับหรือว่าจะมีการลงพื้นที่เร่งด่วนนะฮะหรือจะมีการจัดประชุมโดยในกรณีเร่งด่วนซึ่งในอ่าในในการดำเนินการของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเรา ดำเนินงานกับหน่วยงานอย่างกัลยาณมิตรนะครับร่วมกันแก้ปัญหานะครับให้กับประชาชนนะครับผมแล้วก็เราจะมาขอยกตัวอย่างอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องร้องเรียนในกรณีเร่งด่วนอันนี้จะเป็นในพื้นที่ต่างจังหวัดนะฮะ ซึ่ง อ่าขอเกริ่นคร่าวๆก่อนคือสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้จัดโครงการ Intake Clinic นะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพื่อส่งเสริมสิทธิการร้องเรียนตามกฎหมายแก่ประชาชน และการให้บริการรับเรื่องร้องเรียนเคลื่อนที่เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับการส่งเสริมเผยแพร่ให้ความรู้และการศึกษาถึงสิทธิที่จะร้องเรียนนะครับและหน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ และเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงการให้บริการยื่นคำร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินได้อย่างสะดวกนะครับเราจึงจัดกิจกรรมณจังหวัดชลบุรีนะครับ ทั้งนี้นะครับเนื่องจากประชาชนเนี่ยยังไม่ทราบถึงบทบาทหน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับและสิทธิในการร้องเรียนต่อสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ โดยหัวใจหลักของของอันสำคัญในการทำงานของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยคือความเป็นกัลยาณมิตรนะครับโดยไม่ได้จับผิดหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ เรามุ่งแสวงหาแนวทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเป็นธรรม ร่วมกับหน่วยงานของรัฐในพื้นที่กับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับโดยยึดถือประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งอันนี้เรา ยึดถือความเดือดร้อนยึดถือประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็ด้วยภารกิจของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยที่ต้องแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากความไม่เป็นธรรม อันเกิดจากหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ อ่าเราก็เลยจัดอ่า ลงพื้นที่ตามโครงการนี้นะครับไปยังจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราลงเนี่ยนะครับ ก็มีประชาชนในพื้นที่ร้องเรียนเข้ามาพอดีนะครับ ก็คือมีประเด็นว่า ผู้ร้องเรียนเนี่ยแจ้งว่าผู้ร้องเรียนเนี่ยพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุมชนตลาดนาเกลือนะครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีได้รับความเดือดร้อนนะครับจากทางเดินเท้าบริเวณซอยนาเกลือแปดชำรุด ซึ่งผู้ร้องเรียนเนี่ยเคยแจ้งเรื่องร้องเรียนไปยังเมืองพัทยาแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้ใช้เส้นทางเท้าในเวรดังกล่าวนะครับเมื่ออาคณะของสำนักตรวจสอบเรื่องร้องเรียนเนี่ยได้ลงไปจัดโครงการดังกล่าวตามที่ได้อธิบายมาข้างต้นนะฮะ ก็เลยได้รับเรื่องร้องเรียนนี้มาพอดีก็เราก็เลยได้ประสานติดต่อไปยังสำนักช่างเมืองพัทยานะครับเพื่อแจ้งปัญหาให้หน่วยงานได้รับทราบนะครับและขอให้ดำเนินการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนนี้ เป็นกรณีเร่งด่วนนะครับตามหน้าที่และอำนาจของเมืองพัทยานะครับ ซึ่งในวันต่อมาเนี่ยเมืองพัทยาก็แจ้งว่าได้ดำเนินการซ่อมแซมทางเท้าบริเวณดังกล่าวโดยการเทยางมะตอยบดอัดผิวทางเดินเท้านะครับตลอดทั้งซอยนาเกลือแปด เพื่อให้ผู้ใช้เส้นทางเท้าดังกล่าวเนี่ยได้รับความสะดวกเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเช่นกันครับจากเมืองพัทยานะครับ แล้วก็ในวันต่อมาเนี่ยทางคณะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปในบริเวณซอยนาเกลือแปดนะครับร่วมกับ สำนักช่างเมืองพัทยานะครับแล้วก็ไปพบกับ พบกับทางผู้ร้องเรียนด้วยนะครับซึ่งผู้ร้องเรียนเนี่ยก็ขอความขอขอบคุณหน่วยงานทั้งทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและก็ทางเมืองพัทยาที่ดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยการ ซ่อมแซมโดยการเทยางมะตอยทางเท้า ให้ให้ประชาชนเนี่ยเข้าออกบ้านได้อย่างสะดวก ครับผมเรื่องนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับในต่างจังหวัดครับผม
ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสั้นๆนะคะที่เป็นกรณีศึกษาเรื่องร้องเรียนที่เป็นกรณีเร่งด่วนก็ค่อนข้างจะกระชับแล้วก็ทำงานได้อย่างรวดเร็วไม่ซับซ้อนนะคะก็อย่ามามาย้ำกันในช่วงท้ายรายการอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐบางทีท่านก็แค่รู้สึกนอยๆนะก็อาจจะต้องการแค่คนกลางมาไกล่เกลี่ยให้นิดหน่อยอาจจะไม่จำเป็นที่ถึงขนาดร้องเรียนหรอกบางทีแค่คนกลางไปเจรจาให้ท่านเข้าใจท่านก็อ่าอารมณ์ดีละรู้แล้วว่าต้องทำอะไรยังไงแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นกรณีที่ไม่สามารถที่จะจบได้ด้วยตัวท่านเองท่านอาจจะต้องมีผู้ช่วยค่ะผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นผู้ช่วยของท่านซึ่งมีช่องทางในการร้องเรียนยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ สำหรับช่องทางการร้องเรียนครับมายังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ หากประชาชนเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหน่วยงานภาครัฐนะครับหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถร้องเรียนได้ทางช่องทางดังนี้นะครับ สายด่วนผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับโทรหนึ่งหกเจ็ดหกโทรฟรีทั่วประเทศนะครับในเวลาราชการหรือนอกเวลาราชการก็ได้นะครับท่านสามารถอัดเสียงนะครับ ปัญหาความเดือดร้อนเล่าปัญหาความเดือดร้อนของท่าน แล้วก็ในพื้นที่ว่าของปัญหาความเดือดร้อนของท่านเนี่ยอยู่ในพื้นที่ใดนะครับซึ่ง เมื่อบันทึกเทปไว้แล้วเนี่ยแล้วในวันต่อมาในเวลาราชการจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ แน่นอนครับทุกสาย นะครับผมหรือท่านสามารถร้องเรียนผ่านในทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ombudsman ดอท จีโอ ดอท ที เอช นะครับหรือร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชัน ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับท่านสามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และระบบ Android นะครับ หรือท่านจะร้องเรียนผ่านทางไปรษณีย์นะครับหรือยื่นเรื่องร้องเรียนด้วยตนเองได้ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินอาคารรัฐประศาสนภักดีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติชั้นห้าเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นช่องทางในการที่จะติดต่อกับผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะก็ถือว่ามีคนกลางในการไกล่เกลี่ยก็จะทำให้ท่านสบายใจขึ้นนะคะว่าได้ทราบว่ามีวิธีการในการที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่ของรัฐยังไงบางทีเราก็มืดแปดด้านนะเป็นประชาชนคนธรรมดาก็ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขยังไงเอ๊ะอย่างนี้อย่างนี้หาคนมาช่วยค่ะผู้ตรวจการแผ่นดินคือบุคคลที่จะมาช่วยท่านได้นะคะก็ฝากไว้กับผู้ตรวจการแผ่นดินพบประชาชนประจำวันนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเราคุณวัชการเสาพายนเจ้าหน้าที่สอบสวนจากสำนักตรวจสอบเรื่องร้องเรียนของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะ และคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการผู้ตรวจการแผ่นดินพบประชาชนได้เป็นประจำทุกๆวันศุกร์ในช่วง สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ คุณวัชการเสาพายนและพี่ฝนนันประภัสเฉลิมสินหิรัน เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
หนึ่งชีวิตที่ฉันเกิดมาปรารถนามุ่งมั่นเอาไว้ ฉันจะใช้ชีวิตทำสิ่งที่ดีงาม เพื่อดูแลทุกทิศถิ่นไทยให้โปร่งใสมีความเที่ยงธรรม ก้าวข้ามความเหลื่อมล้ำ ทุกคนได้พึ่งพา เหมือนแสงสว่างส่องสะท้อนทั้งรัฐอาณา ส่งเสริมเติมความศรัทธา ให้แผ่นดินนี้งดงาม ตรวจทานการใช้อำนาจเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐไทย รวมมือประสานแก้ไข ด้วยหัวใจแห่งความเที่ยงธรรม สันติธรรมวิธี ใช้ความดีเป็นเครื่องชี้นำ ยึดโยงในหลักการแห่งความชอบธรรม เพื่อคนทั้งแผ่นดิน ได้เข้าถึงทุกร้อนปัญหาเก็บนำมาเยียวยาแก้ไข สร้างหมุดหมายบรรทัดฐานแห่งความดี ให้เทียมทันมีมาตรฐานระบบตรวจการที่โลกนั้นมี ให้สังคมไทยอยู่ดี เท่าเทียมทั่วหน้า เหมือนแสงสว่างส่องสะท้อนทั้งรัฐอาณา ส่งเสริมเติมความศรัทธา ให้แผ่นดินนี้งดงาม ตรวจทานการใช้อำนาจเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐไทย รวมมือประสานแก้ไข ด้วยหัวใจแห่งความเที่ยงธรรม สันติธรรมวิธี ใช้ความดีเป็นเครื่องชี้นำ ยึดโยงในหลักการแห่งความชอบธรรม เพื่อคนทั้งแผ่นดิน
ยาย
ตรวจทานการใช้อำนาจเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐไทย ร่วมมือประสานแก้ไข ด้วยหัวใจแห่งความเที่ยงธรรม สันติธรรมวิธี ใช้ความดีเป็นเครื่องชี้นำ ยึดโยงในหลักการแห่งความชอบธรรม เพื่อคนทั้งแผ่นดิน ภาคภูมิทำหน้าที่แห่งสำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดิน